สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้ผมจะพามาดู setup ที่ผมใช้ไลฟ์ใช้ถ่ายรายการอยู่ในปัจจุบันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ setup อย่างไรบ้างนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมแจ้งไว้ก่อนว่าผมถ่ายบนมือถืออาจจะมีภาพสั่นมีอะไรนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วย และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการที่ หันมากล้องหลังนะครับ ส่งอุปกรณ์มา support รายการผมนะครับ ส่งอุปกรณ์มาให้ใช้งานกันนั่นเอง รอบนี้ก็จะมี elgato นะครับที่ส่งพวกการ์ด capture ขาตั้งแล้วก็ไฟ และอีกหนึ่งเจ้าก็คือคุณเขียวของเรานั่นเอง คุณเขียว ugreen นะครับที่ส่งพวกสาย hdmi สายไฟสายอะไรทั้งหลายสายสารพัดสายนะครับ มาให้ได้ใช้นะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรอย่างไรบ้างนะผมก็จะแนะนำอุปกรณ์ไปเรื่อยๆในระหว่างที่ผมพูดนั่นเอง แยกเป็น 4 ส่วนหลักๆนะครับ กล้องไฟไมค์ setup live ไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่กล้องกันก่อนนะครับ ด้านบนนี้เป็นกล้อง Top View ของผม Sony A6003 เป็นมุมที่ว่าถ่ายลงมาเห็นด้านบนของโต๊ะนี้นะครับ ถ้าเราดูในมอนิเตอร์เห็นไหม ถ้าเราดูในมอนิเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นเป็นโต๊ะนะครับ เวลาทำมีมือมีอะไรแบบนี้นะครับ จะเห็นเป็นโต๊ะของเรานั่นเอง ส่วนกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่อยู่ด้านหน้าตรงนั้นนะครับ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละนะครับ เป็นกล้อง front view กล้องหลักของผมนั่นเอง กล้องตัวนี้เป็น Sony A6004 นะครับ ก็เป็นมุมนี้ มุมที่คุณเห็นเป็นประจำวันนี้ผมถ่ายบนมือถือกันเนี่ยก็เห็นหน้าผมเห็นอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือกล้องหลัก ไอ้ front view นะครับ ต่อมากล้องแล้วเรียบร้อยนะครับ เราไปดูไฟกันบ้างดีกว่า ไฟที่ผมใช้จะมีอยู่ 2 โคมด้วยกันนะครับ โคมแรกเป็นตัวนี้ ไฟวิดีโอGodox SL60W นะครับ ใส่softbox ใส่อะไรเรียบร้อยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งโคมก็คือเป็นตัว Elgato Key Light นะครับ ก็คือตัวนี้นี่เองที่ Elgato เขาส่งมา support ความเจ๋งของไอ้ตัวนี้คือมันสามารถต่อ Wi-Fi ได้ แล้วก็ควบคุมผ่านแอป ผ่าน Stream Deck ผ่านอะไรได้ ซึ่งแน่นอนนะครับ ผมเป็นคนที่ทำพวก smart home อยู่แล้ว ผมก็เอาไปลิงก์เข้ากับระบบ Home Assistant ของผมนั่นเอง มันสามารถคุมผ่าน Home Assistant ได้เลยนะครับ ไฟนี้ก็ไม่รอดเช่นเดียวกันนะครับ คุมได้แล้วทั้งหมดนี้บอกว่าไฟคุมได้หมดแล้วนะครับ ผมก็มาคุมผ่านตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ Elgato Stream Deck เป็นปุ่ม Hotkey อารมณ์ประมาณคีย์บอร์ด macro นะครับ ที่เราสามารถเปลี่ยนภาพมันได้นะครับ ด้านในมันจะเป็นจอช่องเล็กๆ เห็นไหมเราสามารถใส่รูปใส่อะไรได้ แล้วก็กดเลือกคำสั่งแต่ละปุ่มได้นะครับ คีย์บอร์ด macro ที่มีจอนั่นเองเหมาะมากสำหรับคนที่ว่า live stream หรือทำพวกงานตัดต่องานอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถ custom ได้ดีมากนะครับ ชอบมากอันนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ที่ผมบอกก็คือสามารถสั่งเปิดปิดไฟได้ผ่าน Stream Deck นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอ หมุนวายนิดนึงนะครับ ปิดไฟปุ๊บ เปิดไฟ แต่ที่นี้นะครับคือเป็นเปิดไฟห้องผมเลยนะครับไฟในห้องเลยนะไม่ใช่ไฟสตูดิโอแล้วนะเพราะว่ามันสั่งได้ทั้งบ้านเลยเอาจริงนะถ้าเกิดแบบผมนั่งแอดผมนั่งสามารถคุมได้ทั้งบ้านผ่าน Stream Deck เลยก็ว่าได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปเปิดไฟวิดีโอของเรานะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ Elgato Key Light นะครับ Godox SL 60W ต่อมาเป็นไมค์นะครับ ผมใช้อันนี้เล็กๆน่ารัก Rode Wireless Go ตัวแรกนะครับเห็นตัว 2 มันออกมาแล้วแหละแต่ยังไม่มีตังค์ซื้อตอนนี้นะครับ ก็เป็นไมค์ wireless นะครับ 2.4 GHz ที่สามารถหนีบเสื้อแล้วพูดได้เลยเพราะว่ามันมีตัวไมค์อยู่ในตัวแล้วไม่ต้องต่อสายแล้ววเลียมาเหน็บมาอะไรนะครับหนีบพูดได้เลยแต่ข้อเสียของตัวนี้นิดนึงก็คือมันขี้ตกใจนะครับมันพูดดังมากไม่ได้ถ้าดูคลิปบางคลิปของผมเวลาผมพูดดังๆอ่ะมันจะแตกนิดนึงนะครับอันนี้คือตัวส่งนะครับอันเล็กน่ารักมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับส่วนตัวรับผมจะเอาไว้กับกล้องหลักนะครับเห็นไหม มันอยู่ตรงนั้นอ่ะไอ้ตรงข้างๆจอของกล้องอ่ะอันเล็กๆอันนั้นแหละนะครับ นั่นคือตัวรับของเขาผมก็ต่อเสียงเข้าที่กล้องไปเลยนะครับทีนี้ผมมีภาพจากกล้องแล้วนะครับมีภาพจากอะไรแล้วผม ต่อยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อไปอ้ออีกหนึ่งอย่างนะครับไอ้ขาตั้งตรงนี้ กล้องทั้งหมดของผมนะครับไฟด้วยนะครับผมใช้ขาตั้งชุดนี้นะครับก็คือ Elgato Multi Mount แล้วก็ Elgato Flex Arm Kit นะครับใช้รวมกันตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วลองไปดูคลิปในช่องผมได้มุมบนขวาเช่นเดิมนะครับก็เป็นขาตั้งขึ้นมาตั้งขึ้นมาแล้วก็ลงมากดลงมาให้เป็น top view นะครับส่วนไอ้กล้องตัว front view นะครับก็จะเป็นขาตั้งที่ว่าเห็นไหมด้านล่างผมก็จะเหน็บไว้ข้างล่างกับโต๊ะนะแล้วก็ขึ้นมากับกล้องไฟก็เช่นเดียวกันนะครับข้างล่างผมก็เหน็บไว้กับโต๊ะแล้วก็ขึ้นมาเป็นไฟ ตัวนี้นะครับ Elgato Multi Mount ไม่แพงนะครับคุ้มค่า ต่อมาเรามาดูอุปกรณ์ในการ ที่ใส่ในเครื่องไลฟ์กันบ้างดีกว่านะพวกการ์ด capture พวกอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวพาไปดูที่เครื่องกันเลยนะครับเครื่องนี้นี่นะครับเมาส์คีย์บอร์ดสีชมพู <laughs> เครื่องนี้นะครับอยู่ใต้โต๊ะของเราอยู่กันมาอย่างยาวนานนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ Corsair เคยสนับสนุนผมมาเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วแล้วก็ใช้มาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับจะเห็นว่าแทบทั้งเครื่องนี้เป็น Corsair หมดเลยนะครับ power supply RAM อะไรพวกนี้มีปรับรอบพัดลม Corsair ชุดน้ำ Corsair เคสก็ Corsair นะครับการ์ด cap ก็ Corsair Elgato นะครับอ่ะการ์ด cap ของผมนะครับจะมีตัวนี้ Elgato นะครับ 4K 60 เป็นตัว PCI Express แล้วก็มีตัว Cam Link นะครับอยู่ข้างนอกเป็น USB สุดท้ายก็คือมีอีกตัวหนึ่งเป็นการ์ด cap Blackmagic Design นะครับเป็นตัวที่ 3 ของผมนั่นเองผมใช้การ์ด capture ทั้งหมด 3 ตัวในเครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับส่วนสเปคเครื่องนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ CPU เป็น Intel Gen 8 ตัว 8086K Limited นะครับแล้วก็การ์ดจอเป็น GTX 1080 RAM 32 GB นะครับ SSD มี Corsair MP 500 ตัวหนึ่งมี SN50 ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีชุดน้ำของ Corsair นะครับบอร์ด ASUS Z370 นะครับทั้งหมดนี้ต่อผ่าน UPS APC ตัวนี้นะครับไฟดับก็ยังไลฟ์ต่อได้นะครับ <laughs> เพราะว่าไฟไอตัว Elgato นี้ก็ต่อผ่าน UPS ด้วยนะเพราะว่าไฟ Elgato มันกินไฟไม่มากนะมันเป็นอะแดปเตอร์เล็กๆแบบนี้นี่ แค่นี้เองนะครับ มันกินไฟไม่มากก็เลยทุกอย่างต่อผ่าน UPS ได้หมดแล้วเนี่ยโหลดขึ้นอยู่แค่ <laughs> ขีดเดียวเองนะครับ อันนี้คือเครื่องไลฟ์ของผมนะครับ ส่วนสายสัญญาณสายอะไรต่างๆ เรามาดูกันดีกว่าว่าไล่จากไหนไปไหนนะครับ เริ่มต้นที่กล้องตัวนี้กันก่อนนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ Micro hdmi แปลงเป็น hdmi นะครับ นี่ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้นะครับของ ugreen รู้สึกจะมีเหลืออยู่อันหนึ่งมั้งตรงนี้ ใช่ไหมนี่แบบนี้นะครับ ทำไมผมถึงเลือกใช้แบบนี้ผมมีเหตุผล เพราะว่าบางทีถ้าเราซื้อสายที่ด้านหนึ่งมันเป็น Micro hdmi ด้านหนึ่งเป็น hdmi เลยอะเวลาเราเปลี่ยนสายเราเปลี่ยนมุมเราเปลี่ยน setup ความยาวสายมันต้องซื้อใหม่นะครับ แล้วมันแพงทีนี้ผมก็เลยซื้อแค่ว่าเป็นตัวแปลงแบบนี้นะครับ แล้วเราอยากจะได้สาย hdmi ยาวแค่ไหนก็เปลี่ยนเอาได้เลยนะครับ เราอยากจะได้สายสั้นนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนเอาสายสั้นมาเสียบนะเพราะว่าสายพวกนี้ก็คือเป็นสาย hdmi ที่เป็น หัวปกติทั้งสองด้านนะครับ มันถูกกว่านั่นเอง สายทั้งหมดผมก็ใช้ของ ugreen นะครับ ต่อมามันยังมีอีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือเป็นสายไฟเลี้ยง USB นะ จริงๆ ดูกล้องตัวนู้นก็ได้ เพราะว่ากล้องทั้งสองตัวผมต่อเหมือนกันนะครับ สายตัวนี้เป็นไฟเลี้ยง USB นะครับทำไมผมถึงไม่ใช้ dummy แบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าผมใช้ไฟเลี้ยง USB ผมเสียบ power bank แบบนี้นะครับ นี่ ก็คือเอา power bank มาเสียบ กรณีที่ว่าถ้าเราใช้ dummy แบตเตอรี่อ่ะ ถ้า power bank หลุดปุ๊บ เราถอดออกเงี้ย กล้องมันก็จะดับเลยนะ เพราะกล้องมันไม่มีไฟนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ เจ้าตัว power bank แบบนี้แบตในกล้องมันก็ยังอยู่นะ ถ้าเรา power bank มันหายไปกล้องมันก็ยังสามารถ run ต่อได้ด้วยแบตเตอรี่ในตัวกล้องของมันเองต่อไปได้อีกระยะหนึ่งนะครับทำให้ภาพมันไม่ดำนั่นเอง ผมก็เลยเลือกใช้วิธีนี้นะ เพราะว่าผมไลฟ์คนเดียวไง มันไม่ได้มีคนมาแบบคอยดูแบตดูกล้องให้อะไรแบบนี้นะ ผมก็เลยเลือกวิธีที่ว่ามันยังพอจะมีbackup อยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นสาย micro USB ยาวๆเลยนะครับ 3 เมตรของ ugreen นะครับ และสายทั้งหมดนี้นะครับ มีสายของ Stream Deck ด้วย สายของ Stream Deck นี่ก็เดินลงมาออกมาทางตรงนี้นี่นะครับ เป็นสายเพิ่มความยาว USB นั่นเอง เพราะสายตัว Stream Deck มันสั้นนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เดินยาวยาวยาวลงมานี่นะครับ อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็เดินเข้ามาเข้าที่เครื่องไลฟ์ของผมนั่นเองอ๋อแล้วก็มีที่ห้อยๆ ไว้ตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับ นี่ เป็น จุดสำหรับต่อคอมในการไลฟ์นะครับ เวลาผมไลฟ์ผมก็จะเอาโน้ตบุ๊กมาตั้งบนโต๊ะแล้วก็อ่านข่าวเปิดนู่นเปิดนี่ให้ดูถูกต้องไหมครับ ผมก็จะใช้ hdmi เส้นนี้นะครับ เสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กยิงภาพออกไปที่เครื่องไลฟ์นั่นเอง แล้วอันนี้นะครับ <laughs> สวิตช์ Ubiquiti ตัวน้อยนะครับ ใช้ไฟผ่าน PoE ก็คือเวลาแบบว่าเราจะเสียบแลนเสียบอะไรนะครับ ก็มาสามารถเสียบได้ที่สวิตช์ตัวนี้เลยนะไม่ต้องลากสายอะไรรอไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ถ้าจะดึงออกมาก็ดึงออกมาใช้ได้นะครับ ขาตั้ง Elgato ตัวนี้ หรือว่าใคร อยากจะดู Setup Network ผมเวอร์ชั่นใหม่บ้างไหม เพราะตอนนี้ทำตู้ใหม่แล้วนะครับ เป็น MikroTik บวก UniFi เดี๋ยวถ้าอยากดูก็คอมเมนต์กันมาก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพาดูให้ในคลิปต่อไปนะครับ กระดาน network มันได้หายไปแล้วนะครับ กลายเป็นตู้ network บวกกับชั้นวางอุปกรณ์ไปแทนนะครับ n a s o n o g y ก็ไปดูรีวิวได้นะ เคยทำรีวิวไปแล้วสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ การพาดู Setup Live ของผมนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ รายการที่สนับสนุนของพวกนี้มาให้ใช้กันเยอะแยะเลยนะครับ ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ redfishheaven.com แดงปลาสวรรค์แปลตรงตัวสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ